นำทีมโดยผู้ฝึกสอนโดยผู้กำกับคุณเอลใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ได้มารับกิจกรรมรอบกองไฟในค่ำคืนนี้
ไม่ใช่
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ในพวกเราขอมานำเสนอเทพนิยายสุดคลาสสิกของแม่สาวน้อยผู้งดงามกับราชินีแคทรีนาผู้โหดร้าย
ครูสุภาพ
กับเจ้าชายกบ
ตะแลนตะแลนเปิดมาหรือยัง ไม่ได้เปิด
เช็คเช็ค
อ่ะอันนี้
ไอลาลาลามาใหม่
เอาใหม่ละลามาใหม่ ละลามาใหม่
ลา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 
มาอีกตัวหนึ่ง
เอาผู้ไหนผู้ไหน
กระจกวิเศษช่วยบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภีฮ่าฮ่าฮ่าในปัตตภีนี้ ไม่มีใครสวยเทียบเท่ากับข้าได้อีกแล้ว เฮ้ย แกเป็นกระจก อ๋ออ๋อในปัตตภีนี้ไม่มีใครสวยเทียบเท่ากับท่านได้อีกแล้วล่ะ
เชอะมันแน่นอนอยู่ละ
พอเถอะเดินอยู่นั่นแหละ เจรจาได้แล้ว แต่
แต่
เมื่อวานข้าไปตลาดมา
เมื่อวานข้าไปตลาดมา
พบผู้หญิงท่านหนึ่ง
พบผู้หญิงท่านหนึ่ง
ผิวขาวดังหิมะ
ผิวขาวดังหิมะ
ปากแดงดังกุหลาบ
ปากแดงดังกุหลาบ
และสวยกว่าเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
และสวยกว่าเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เฮ้ย เราเล่นเอง
เจ้าว่าไงนะ ไม่เป็นใครกันที่เจ้าว่ามันสวยกว่าข้า
มันชื่อสโนไวท์อยู่นะ และทันใดนั้นสโนไวท์ก็ได้เดินผ่านมา
แม่ แม่ แม่จ๋าแม่อยู่ไหน แม่จ๋าแม่อยู่ไหน แม่แม่มากินลำนะแม่ แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
นี่แกเป็นสโนไวท์แกจะมาร่ำไรอะไรแถวนี้ มันผิดเรื่องหรือเปล่าฮะ
ทำไมสโนไวท์จะให้อาหารปลาไม่ได้ได้ไง คนแคระคนแคระเพื่อนของฉันอยู่ไหนจ๊ะ มาช่วยให้อาหารปลาหน่อยเร็ว
และทันใดนั้น เจ้าชายก็ได้เสด็จผ่านมา เจ้าชายเสด็จแล้วเจ้าชายเสด็จแล้ว เจ้าชายก็ได้สะดุดตากับความงดงามของสโนไวท์
เอ๊ะ แม่นางผู้นี้คือใครกัน
โอเค
ผิวพรรณหน้าตาช่างงดงามยิ่งนัก ทหาร ไปลากตัวแม่นางกลับวัง
ใจเย็นเจ้าชายเจรจาก่อน
เจ้าคือใครกัน
ข้าคือสโนไวท์และท่านล่ะคือใครกัน
ข้าคือเจ้าชายอาเธอร์
อย่า
เรียกสั้นๆว่ากบ
ฮ่า
หยุดพวกเจ้าขำอะไรกัน
อุ๊ย ชื่อกบ แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่
ข้ามาตามหาผู้หญิงท่านหนึ่ง นางลืมมะพร้าวไว้ในงาน ต้มยำเมื่อคืน ในงานส้มตำเมื่อคืน ในงานเต้นรำเมื่อคืน
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ยนี่ก็ขยันเล่นซะด้วย
เฮ้ย
ไม่ได้การละ
ค่อยๆเด้อ
เจ้าชายจะหลงรักนางสโนไวท์ไม่ได้ ข้าต้องรีบจัดการมันซะ ข้าต้องทำยังไงบ้าง
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ยากเลย ท่านต้องแปลงร่างกายเป็นหญิงชรา และนำผลไม้อาบยาพิษไปให้นางกิน หลังจากนั้นนางก็จะหลับไหลไปชั่วนิรันดร์ อ่ะ เอานี่ไป อ่ะ เอานี่ไปซะ ต้องเป็นแอปเปิลไม่ใช่หรอ
No, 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 apple.
อะไรนะ No, no, no กล้วยนี่แหละ
Apple.
แอปเปิลเขาเล่นกันมาหลายรอบละ เดี๋ยวมันจะจับได้
เอากล้วยก็กล้วยแต่ข้าจะรู้ได้ยังไงว่ากล้วยลูกไหนอาบยาพิษ
นั่นดิ ลูกไหนนะ ข้าลืมไปแล้ว
พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย มา เดี๋ยวข้าจัดการเอง
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาชิมกล้วยให้ยายหน่อยสิจ๊ะ
ครับยาย โห กล้วยน่ากินจังเลย
กล้วยใหญ่ด้วยนะ ข้าขอกินหน่อยได้ไหม
ฉันได้กินแล้วนะ
กล้วยใหญ่เหลือเกิน โอ้โหข้าไม่เคยเห็นกล้วยใหญ่มาก่อนเลย ช่างหอมหวานเหลือเกิน
โอ้ อร่อย
สำลักความอร่อย
และเจ้าชายก็โดนยาพิษกลายเป็นหมา แย่แล้วเจ้าชายโดนยาพิษ เจ้าชายโดนยาพิษกลายเป็นเจ้าชายนิทรา ซึ่งหมายความว่าใครจุมพิษเจ้าชายแล้วเจ้าชายฟื้น คนนั้นคือรักแท้ของเจ้าชาย และจะได้เป็นราชินีกบ
เฮ้ย
ต้นตะขบ
เฮ้ย
กลายเป็นศพ
เฮ้ย
พอเถอะขยันเล่นจัง
อีเฮ้ยตัว
เจ้าชายโดนยาพิษกลายเป็นเจ้าชายนิทรา ซึ่งหมายความว่าใครจุมพิษเจ้าชายแล้วเจ้าชายฟื้น คนนั้นคือรักแท้ของเจ้าชาย และจะได้แต่งงานกับเจ้าชาย
อ่ะ
ฮ่าฮ่าฉันเองต้องเป็นฉันแน่ๆฉันจุมพิษกับเจ้าชายแล้วนะ
เฮ้ยเด้อ
เจ้าชายยังไม่ฟื้น เป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่ฉันเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่างั้นก็คงเป็นข้าสินะ
โอ้โห กระจกเอาเพื่อนนี่
เฮ้ย แกเป็นกระจก ทำไมล่ะ กระจกก็มีหัวใจนะ ฉันจะจูบแล้วนะ เจ้าชายกะล้อเหรอ
เฮ้ย
เจ้าชายยังไม่ฟื้น เอ้า เป็นไปได้ไง อุ้ย เซ็ง
งั้นก็ต้องเป็นพวกเรา ใช่ใช่ใช่ ต้องเป็นพวกเราแน่ๆ ใช่ใช่ใช่ ฉันจะจูบพี่เจ้าชายแล้วนะ
โอ้ย คนแพ้ เอากับเขาอยู่นะ เออ
เจ้าชายยังไม่ฟื้น
ยังไม่ฟื้นเลย
แกเป็นผู้ชายสินะ นี่มันยุคไหนกันแล้ว LGBTQ ความหลากหลายทางเพศ เจ้าไม่เข้าใจหรือไง ข้าจูบไปแล้วนะ
เฮ้ย
เอา เป็นไปได้ยังไง พวกข้าขออีกทีได้ไหม
ก็รู้กันอยู่นะ ว่าของใครคือของใคร
โอ้โห
ข้าคือสโนไวท์
ตัวจริงเหรอ
เจ้าก็คือสโนไวท์ที่น่าหมั่นในโลกแล้วสินะ
ฮ่าฮ่า ฉันคือผู้ชายแล้วนะ
โอ้
เจ้าชายฟื้นแล้ว นั่นหมายความว่าเจ้าชายได้พบรักแท้แล้ว
เจ้าชายฟื้นละ เห็นไหม
ใช่ ข้าฟื้นแล้ว แต่ข้าจะบอกกับทุกคนว่า ข้าฟื้นตั้งแต่จูบแรกแล้ว
เย้ ขี้โกงครับ ขี้โกง ขี้โกง จบหรือยังจ๊ะ จบแล้ว ขอเสียงปรบมือ มีเพลงอยู่นะ โอเค เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต่อเลยไหม เดี๋ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห มิสแกรนด์ครับเนาะ อ๋อ สายสะพายนะครับเนาะ มิสแกรนด์นะครับ บ้านโฮ่ง บ้านโฮ่งป่าภูนะครับ หมวกครับ ระวังย่ำใส่หมวกเนอะ หมวกแม่มด ตอนจบครับ พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม มิวสิก
ส่งคำว่ารักไปหมุน
เฮ้ย หมุน หมุน หมุน
ติ้ว ติ้วข้างในหัวใจเธอ รักหัวใจฉัน พุ่งปิด ปิด ปิด ไปแนบชิดติดใจแค่เพียงเธอ ใจฉันมันลอย ละลิ้วละลิ้ว ปิ้ว ปิ้วไปไกลไม่มีหยุด
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังค์เยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงก์ด้วยกัน
โอ้ย คิดแล้วฟินฝุด
เฮ้ย